สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะ มาทดลองเกี่ยวกับส่วนประกอบของอากาศนะคะ ณ จุดต่างๆในโรงเรียนเรานะคะ ตอนนี้เด็กๆก็จะพาไปแขวนจุดแรกนะคะ เด็กๆอยากรู้ส่วนประกอบของอากาศบริเวณห้องน้ำนะคะ จะแขวนตรงไหนลูก
ไปตรงไหนเดียว
ตรงนี้ได้ไหมที่ข้างประตูนี้ ผูกให้แน่นนะคะ เดี๋ยวหล่น หรือว่าน้องมาเดี๋ยวน้องไม่รู้ ผูกกับตรงนี้ดีไหม ผูกเลย อืม ผูกให้แน่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บข้อมูลนะคะ เป็นเวลาหนึ่งวัน ตอนเย็นนะคะ คาบสุดท้ายจะมานำไปส่องด้วยแว่นขยายนะคะว่า บริเวณที่ติดสกอตเทปตรงนี้นะคะ จะมี อะไรมาติดบ้าง นะคะ นี่เป็นอากาศบริเวณ ห้องน้ำนะคะ องค์ประกอบของอากาศจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะดูตอนในตอนเย็นนะคะ ต่อไปไปไหนคะ ใต้ต้นไม้นะคะ ก็อยากรู้ว่าใต้ต้นไม้หน้าอาคารนะคะ อากาศแถวนี้จะมีส่วนประกอบของอะไรบ้าง สองอันเลยเหรอลูก
เออตักเลยวะ
อีกอันนึงเขียนว่าอะไรคะ
อันนี้น่าจะ กูได้
ใต้ต้นไม้หน้าอาคารป สาม และอันนู้นล่ะ ผิดไหมลูก อันนี้ใต้ต้นไม้เฉยๆ เอาเอาหน้าอาคารป สาม อันนู้นมาติดให้ให้ถูกดีกว่านะคะ
กูได้
ค่ะ
เอามาติดทีละอันเลย กูได้ครับกูไปบอกว่าให้ห้องหนึ่งทำบุญด้วยเก็บเงินทำบุญแล้วเอามาให้กูไป โอ้ผมผมมีเงินแล้ว
สองอันเลยเหรอคะ อันนี้ต้องไปที่อื่นนะคะ เพราะอันนี้ป สาม อันนี้ก็ต้องไปต้นไม้ตรงอื่นนะคะ อันนี้อันอันไหนไปไหนคะ
หลังอาคาร
ต้นไม้หลังอาคาร โอเคค่ะ ไปหนูแยกไปหนึ่งอันนะคะ กระจายไปหลายๆพื้นที่นะคะ ไม่กองอยู่ที่เดียว อยากรู้แถวไหนอีกบ้าง อ่า ตรงนี้นะรถเยอะนะ ผ่านไปผ่านมาเยอะก็น่าสนใจนะคะ ต้นไม้ตรงนี้ โอเคค่ะ ต้นไม้หลังอาคารทีนี้ อันนี้นะคะเป็นใต้ต้นไม้บริเวณที่มีรถของครูนะคะ จอดอยู่หลายคัน ไปหลังอาคารมีที่ผูกไหมลูก ลองไปดูลองไปดู หลังอาคารป หก นะคะ ของคู่นี้เขาอยากจะรู้อากาศบริเวณนี้ ลองหาที่ผูกดูนะคะ จำให้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นมาเก็บข้อมูลนะคะ ก็เป็นหลังอาคารป หก นะคะ โอเค ครบแล้วนะคะ อ่า ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ วันนี้ไปเก็บ อ่า ส่วนประกอบของอากาศกี่จุดคะ
สี่จุด
สี่จุดค่ะ ตรงไหนบ้างคะ
ที่หน้าห้องน้ำแล้วก็ใต้ต้นไม้หน้าหน้าอาคารป
ค่ะ
สาม แล้วก็ต้นไม้ที่ ข้างรถคุณครูแล้วก็ที่ตรงนี้ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลาคลิปนี้กันไปก่อนนะคะ
โน่เพื่อนมาอีกด้วย
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูกลับห้องไปนะคะ ไปเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดให้เรียบร้อย อ่า มาดูกลุ่มนี้นะคะ เขาจะไปไหนกันนะคะ สถานที่ที่จะไปวันนี้มีกี่ที่คะ
สี่
สี่ที่นะคะ จะไปเก็บอากาศ มีที่ไหนบ้างคะ
มีสวนหย่อม
ไหนขอดูหน่อย อยู่ไหนลูก
ประชุมค่ะ
อ่า ทำจากฟิวเจอร์บอร์ด แล้วก็กระดาษลังเหลือใช้นะคะ ข้างหอประ
ชุมค่ะ
ข้างหอประชุมนะคะ แล้วก็
หน้าห้องสมุด
หน้าห้องสมุดนะคะ จะไปที่ไหนอีกคะ
ใต้ต้นจิกค่ะ
ใต้ต้นจิก โอเคค่ะ อ่า ปฏิบัติการเลยค่ะ ไปเลย ไปที่ไหนก่อนคะ อันดับแรก ที่ไหนลูก ไปใต้ต้นจิกก่อนนะคะ ใต้ต้นจิกนี้ก็จะอยู่ข้างถนนนะคะ ริมถนน เอาหาจุดผูกที่ปลอดภัยนะคะ อยู่ได้ถึงเย็น โอเคค่ะหนึ่งจุดแล้วนะคะ ตอนนี้ ใต้ต้นจิกนะคะ สภาพอากาศอ่ะไปเลยค่ะ ต่อไปที่ไหนคะ
สวนหย่อม
สวนหย่อมไปเลย ไปไหนกันจ้ากลุ่มนี้
ไม่รู้จะไปแขวนที่ไหนดี
ต้องต้องไปออกแบบก่อนนะคะ กับสมาชิกในกลุ่มก่อนที่จะไปติดนะคะ ให้มีความหลากหลายด้วยลูก ไปไหนกันคะกลุ่มนี้ เป้าหมายไปไปวัดอากาศที่ไหนคะวันนี้ไป จะไปสังเกตที่ไหนคะ
ต้นไม้ในห้องเรียน
โอเคค่ะ อ่าของลูกอันที่สองใช่ไหม อ่าตรงนี้นะคะเป็นสถานที่ที่เรียกว่า สวนหย่อมนะคะ สวนหย่อมข้างอาคาร ต่อไปอันที่สาม ไปเลยจ้า
ขอไปชมค่ะ
ขอประชุมไปเลย สามคนนั้นติดที่ไหนหาหาสถานที่เลยนะคะ เดี๋ยวเราครูดาจะตามกลุ่มนี้ไปก่อน ทดลองค่ะ เก็บเก็บเก็บส่วนประกอบของอากาศในโรงเรียน ค่ะ ไปตรงไหนนะคะสองคนนี้
นี่คาเฟ่เพิ่งทำใหม่
จ๋า
นี่คาเฟ่เพิ่งทำใหม่
ที่คาเฟ่ <laughs> ไปดูกัน
สามารถมานั่งกินขนมได้ด้วย
อันนี้จุดที่สามนะคะข้างหอประชุมนะคะ
นั่งออกไปชมที่ไหน
เอาตรงนี้ได้ไหม เอาตรงนี้ลูกข้างบนนี้ ตรงนี้น่าจะปลอดภัยนะ
ป๊อป
เด็กๆจะไม่เล่นตอนเที่ยงเนาะ
แต่ถ้าตรงเนี้ย
เอาเอาข้างบนบนหน่อย มาเดี๋ยวครูดาครูดาช่วยแขวนให้มาลูกมา โอเคน้องต้องสงสัยแน่เลยว่าใครมาแขวนอะไรไว้
แต่เขาก็ต้องรู้ว่าเรามาขอบปลา
อ่าสุดท้ายไปที่ไหนคะ
หน้าห้องสมุด
ของสตางค์จะไปไหนลูก
จะไปสวนหย่อมกับต้นจิก
สวนหย่อมกับต้นจิกนะคะอ่าไปเลยค่ะ
หย่อมกับต้นจิก
ตรงไหนไปพร้อมกันได้เราก็ ไปกันเรื่อยๆ
โอ้โหคาเฟ่ของเราสวยมากเลย
สุดท้ายแล้วนะคะสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายจะเพื่อน
ไปที่ไหนลูกจุดสุดท้าย หน้าห้องสมุด
ได้ได้ อุ้ยต้นมะยม อยากกินมากเลยอยากกินมากเลยจะร้องเลย
โอ้โหเต็มต้นค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาแอบหลัง
ฤดูกาลนี้ของเปรี้ยวเพียบทั้งตะลิงปริงทั้งมะยมนะคะในท่าศาลา ให้รับตาหน่อยดีกว่าไหมลูก เดี๋ยวหากิ่งไม้อื่นหน่อย เอาบนๆนะเอาบนๆ
ที่ปหกอาจจะเห็น
เดี๋ยว ถึงไหม
ที่ปหกอาจจะเห็นคุณครูที่มาของก็ต้อง
โอเค หันด้านที่เป็น หันด้านที่เป็นเหนียวเหนียวออกมานะคะ โอเค ไปสตางค์เราพาของสตางค์ต่อ ระวังรถด้วยนะคะ ไปไหนลูก เป้าหมายแรก
ไปสวนหย่อมค่ะ
let's go
น้ำแห้งหมด
นำไปเลยนำไปเลย
น้ำน้ำแห้งหมด
ของกลุ่มสตางค์มีใครบ้าง
ทำคนเดียว
อ๋อ วันนี้ทำคนเดียวเหรอคะ บางคนก็ทำคนเดียว บางคนก็ทำเป็นคู่ บางคนก็ทำเป็นกลุ่มนะคะ แล้วแต่สไตล์การทำงานของแต่ละคน แล้วแต่ความต้องการนะคะ ตรงไหนจะไปติดตรงไหน ไปเลยค่ะ
สวนหย่อม
คลิปนี้นานมากนะคะ เพราะว่า ตามเด็กไปหลายคนนะคะวันนี้ จิตอาสาก็เดินเต็มโรงเรียนไปหมดนะคะ เพราะว่า เขาร่วมมือร่วมใจกันนะคะ วันนี้ป .สี่ เราก็เป็นจิตอาสานะคะ อ่าเชิญเลยค่ะ จะไปติดตรงไหนคะ สวนหย่อมหน้าค่ะเหรอคะ เอาตรงนี้ไหมหรือว่าตรงนู้นมีหลายกลุ่มแล้ว เอาเลยค่ะ ตรงนี้ติดอยู่ข้างถนนด้วยรถผ่านไปมาเผื่อว่า เอาเผื่อพาขึ้นไปเลยค่ะ จัดการหามุมเลย วันนี้นะคะ ช่วงเช้าเดี๋ยวเราจะขอจบคลิปการ เก็บส่วนประกอบของอากาศนะคะ ภายในโรงเรียนท่าศาลาไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวตอนเย็นจะมาดูผลกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรค่ะ สวัสดีค่ะ